อันนี้ก็ประกาศชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับ การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นคือพรรครักชาตินะคะ พรรครักชาติเนี่ยไม่ค่อยได้ เห็นแบบในพูดในเชิงนโยบายอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่า ในสื่อโซเชียลมักจะไปสนใจที่ รูปแบบของการหาเสียงของพรรครักชาติในการไปเต้นตรงจุดนั้นจุดนี้เนี่ยนะคะ แต่ก็ มีช่วงหนึ่งที่ แกนนำของพรรคนะคะคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์หัวหน้าพรรคและก็แคนดิเดตนายกลำดับหนึ่งแล้วก็อาจารย์เจตโทนวนิกแคนดิเดตนายก ของพรรคด้วยเนี่ยก็นำทีมไปหาเสียงที่ปักธงชัยที่โคราช แล้วก็ได้มีการพูดถึง รัฐธรรมนูญด้วย อาจารย์ก็ยกตัวอย่างอาจารย์เจตนะคะได้ยกตัวอย่างกรณีการเลือกตั้งอบต.ท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา ที่ คนเป็นชนะคนตาย คืออะไร คือชาวบ้านเนี่ยโหวตโนกันเยอะมากเลยค่ะ โดยอาจารย์ก็บอกว่านี่แหละคือความสำเร็จของรัฐธรรมนูญปี 60 ขอชื่นชมพลังเสียงโหวตของประชาชน โดยพรรครักชาตินั้นมีจุดยืนที่จะรักษารัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงที่จัดทำขึ้นสมัยลุงตู่ และขอคัดค้านการยกร่างฉบับใหม่ โดยอาจารย์เจตก็เรียกร้องขอให้ประชาชนร่วมกันปกป้องรัฐธรรมนูญปี 60 เพราะว่ามีประโยชน์สำคัญ 3 ด้าน ด้านแรกก็คือพลังของโหวตโนค่ะ ในรัฐธรรมนูญปี 60 เนื่องจากเป็นฉบับปราบโกงที่แท้จริงและเป็นฉบับแรกที่ให้ความสำคัญกับคะแนน โหวตโนหรือคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในรัฐธรรมนูญ 19 ฉบับที่ผ่านมา โดยบอกว่าหากในเขตเลือกตั้งใดคะแนนโหวตโนชนะคะแนนผู้สมัครทุกคนผู้สมัครเหล่านั้นจะถูกกวาดทิ้งทั้งหมด และพรรคการเมืองต้องส่งคนใหม่ลงสมัครซึ่งถือเป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชน ไม่ต้องจำใจเลือกคนที่ไม่เหมาะสมหรือคนที่เลวน้อยกว่าอีกต่อไป นี่คือประโยชน์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งอาจารย์เจตมองว่า มันต้องคงเอาไว้ ประเด็นที่2เรื่องของการใช้งบประมาณนะคะก็มองว่าก็มันถ้าทำแบบนี้ถือเป็นการผลาญงบประมาณหมื่นล้านนะคะ ทางพรรครักชาติก็ได้ตั้งคำถามถึงความจำเป็นในการยกร่างใหม่ทั้งฉบับ ซึ่งต้องใช้งบประมาณมหาศาลในการทำประชามติ หลายรอบหลักๆแล้วนี่มี3รอบด้วยกันแต่ละรอบก็ใช้เงินประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ล้าน นะคะรวมแล้วเป็นเงินหลักหมื่นล้าน พรรคก็เลยมองว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยเอาไปแก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจไม่ดีกว่าหรือ เพราะปัญหาบ้านเมืองไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญแต่อยู่ที่นักการเมืองทุจริตที่พยายามจะแก้กติกาเพื่อล้มล้างกลไกการตรวจสอบ ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็บอกว่าแก้แล้วยังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับปากท้องของเราอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เห็นด้วย นะคะก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งก็บอกว่าแก้แล้วมันดีกว่าฉันดีกับผลกระทบกับประชาชนตรงไหนแก้เพื่อนักการเมืองหรือเปล่า ใช้เงินเป็นหมื่นล้านเนี่ยทำเพื่อนักการเมืองหรือเปล่านะคะแล้วก็ประเด็นที่3ก็เป็นจุดยืนของพรรครักชาติที่ไม่สร้างความขัดแย้งประกาศตัวเป็นพรรคทางเลือกใหม่ที่ไร้สีเสื้อ แตกต่างจากกลุ่มการเมืองสีอื่นๆที่ผ่านมานะคะแล้วก็ยืนยันอุดมการณ์ในการรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้งด้วยนะคะ ก็นี่แหละเป็นเหตุผลของทั้งสองฝั่งนะคะฝั่งของ คนที่เห็นด้วยแล้วก็ฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยคือฉันคิดว่าตอนนี้นอกจากเราจะต้อง หลายคนบอกฉันไม่ปวดหัวและเรื่องของเลือกตั้ง <laughs> เพราะว่าตัดสินใจแล้วแต่ปวดหัวกับเรื่องประชามติมากกว่าเพราะว่าข้อมูลมันก็น่าคิดกันทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเหมือนกันเนี่ยนะคะฝั่งหนึ่งก็ฟังแล้วมันก็ดูเป็นเหตุเป็นผลอีกฝั่งหนึ่งฟังแล้วมันก็ใช่ <laughs> เลยปวดหัวมากกว่า การเลือกตั้งซะอีกนะคะว่าฉันจะเลือกอะไรดีนะคะระหว่างเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะคะนี่เป็นการตัดสินใจของท่านละค่ะทุกท่านมี อำนาจในการกำหนดอนาคตของประเทศนะคะทั้งเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะเป็นกฎหมายสูงสุดแล้วก็การเลือกนักการเมืองที่จะมาเป็นตัวแทนของท่านด้วย